ายเลข ห้าครับแปดห้าครับแปดห้าเลขท้ายแปดห้าขึ้นมาเลยฮะ
แปดห้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าพี่
มาด้านข้างเลยครับใครเลขท้ายแปดห้ามีเหรียญด้วยมาด้านข้างเลยครับ
ฮะ ต้องมีเหรียญด้วยเหรอ
ต้องมีเหรียญด้วยครับต้องเข้าเส้นชัยฮะต้องเข้าเส้นชัยครับ
อ่าเรื่องราว
ต้อง แปดห้า แปดห้าเป็นแปดห้าไม่ใช่ห้าแปดฮะต้องแปดห้าครับเลขท้ายแปดห้ามีไหมครับ
สลับกันนิดเดียว
เลขท้ายแปดห้ามีไหมฮะสองตัวท้ายแปดห้า
อยู่ไหนฮะแปดห้าแปดห้ามีเหรียญอยู่ไหนฮะ
มาครับมาด้านข้างเวทีเลยครับมาเลย ทางขวามือของท่านนะฮะมามือขึ้นง่ายกว่าครับมาเลยครับเร็วๆฮะแปดห้าครับมา แปดห้ามีไหมฮะ แปดห้านับหนึ่งครับถ้าไม่มีเราจับเลขใหม่นะฮะแปดห้านับสอง
จับเลยฮะจับใหม่เลยฮะ
แปดห้านับสาม อ่ะ
จับจับใหม่เลยฮะคุณ
เหลือหลักเดียวคือเหลือขอเหลือหลักหน่วยเลย
อ่า
แล้วต้องไวที่สุดด้วยไม่งั้นไม่ได้ขึ้นมา
แปดห้ามาแล้วแปดห้ามาแล้ว
แปดห้ามาคนหนึ่งอ่ะแปดห้ามาคนหนึ่งใช่ไหมมีหนึ่งคนมีคนเดียวนะ
แกะเหรียญแล้วฮะ แปดห้าแกะเหรียญคล้องแล้วตรงนี้
โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะฮะเดี๋ยวรอก่อนนะฮะขึ้นไปร่วมกิจกรรมนะครับ
ต่อแล้วคุณเทม
ต่อเลยฮะต่อเลยฮะ ขอเลขหลักเดียวนะขอเลขหลักเดียวนะ เลขหลักเดียวแล้วต้องไวขึ้นนะฮะ